สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับอาริกาโตโกไซมัส
อะไรเนี่ย บ้านเมือง อะไร <chuckles> อยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหน
เนี่ยอยู่นี่อยู่นี่นะดูนะครับ
ไม่ใช่เมืองไทย
ไม่ใช่ครับอันนี้คืออยู่ญี่ปุ่นครับ
เมืองไทยมั้ย เอาอยู่ญี่ปุ่นเหรอจริงป่ะ
อ่าจริงสินะจะมาโกหกทำไมไม่ใช่ทักษิณ
ปะโธ่บ้านเมืองเขากำลังจะรอแพทยสภาหนีไปญี่ปุ่นอีกแล้ว
ก็อยากจะมาดักฟังอยู่ที่ญี่ปุ่นว่ายังไงอะไรประมาณนี้พอดีเพิ่งมาเนี่ยเพิ่งมาถึงนี่แหละครับ
นั่นเหรอเออ
ก็เวลาห่างจากเมืองไทยก็ประมาณสองชั่วโมงนะ
ตอนนี้เมืองไทยเก้าโมง
อือฮึ อ่าที่นี่ก็สิบเอ็ดโมงครับอือฮึตอนนี้ผมอยู่
สิบเอ็ดโมง
ออกมาจากนอกเอ่อออกมาจากนอกโตเกียว
ครับ
กำลังออกไปชนบทเล็กน้อยครับผมกำลังมีงานนิดหน่อยครับ
ครับ นะฮะอ่ะทีนี้เอาละ
ฟ้าใสใช่ไหมฟ้าใสฟ้าใส
ฟ้าใสใช่แต่แต่เมืองไทยไม่รู้นะฟ้าจะใสหรือเปล่าโดยเฉพาะบรรดาหมอหมอทั้งหลายเนี่ย
ครับ ไม่รู้ฟ้าจะถล่มหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะนะ
<chuckles> วันนี้จะเป็นยังไงดูดูแล้วอืม
ก็วันเนี้ย วันเนี้ยก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาที่เขาคาดการณ์ก็คือ
อืม
เอ่อแพทยสภาเนี่ยก็จะต้องให้หมอที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับส่ง เอ่อหลักฐานการรักษา
เวชระเบียน
ยาอืมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเพื่อจะใช้ในการประกอบการพิจารณาว่าตกลง
ครับ
เอ่อที่บอกว่ารักษา ทักษิณเนี่ย
อ่า
ทักษิณป่วยเป็นอะไร
อ่า
รักษาอย่างไรดูแลอะไรใช่อืม
ครับ ครับมันจะมีทางออกยังไงบ้าง
ถ้าออกตอนนี้นะผมก็ถามจากเพื่อนเพื่อนที่เป็นหมอนะเขาก็บอกว่าผมก็ถามว่าเอ้าถามจริงหมอ
อืม
เอ่อถ้าสมมุติ หมอคนที่เป็นเจ้าของไข้เนี่ย
อืม
เขียนอะไรที่มันมั่วๆเนี่ย เอ่อได้ไหมเพื่อนผมก็บอกว่าเพื่อนที่บอกเป็นเพื่อนเป็นหมอนะบอกว่าก็ได้ถ้าจะเขียนมั่วแต่ถ้าเขาตรวจขึ้นมามันก็ซวยอ่ะ
ได้ไหม <chuckles>
คือคือการเป็นหมอเนี่ยนะผมพูดอย่างหนึ่งเอ่อ หมอเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกล้าออกใบรับรองสมมติน้าป่วยแล้วน้าสมมติน้าป่วยเมื่อวานนี้แล้วน้าไปหาหมอวันนี้อะไรเงี้ย
อ่า ครับ
หมอก็จะบอกว่าโดยจะโดยจรรยาแพทย์ผมเรียกคำว่าจรรยาแพทย์
อ่า
เขาจะไม่ออกอะไรที่มันถ้าน้าไม่ป่วยเขาจะไม่ออกใบรับรองแพทย์ให้
อืมไม่จริงอะนะพูดงี้อืม
หรือว่าถ้าป่วย เออหรือถ้าป่วยแต่มองแล้วไม่จำเป็นต้องต้องหยุดงานอย่างเงี้ย
ครับ
หมอก็จะมีจรรยาบรรณแต่ว่าอันนั้นหมายถึงหมอรุ่นเก่านะผมก็ไม่รู้หมอรุ่นใหม่เป็นไงผมตอบไม่ได้ว่ะนะเออ
<chuckles> โอ้อันเนี้ย
คือหมอรุ่นใหม่เนี่ยบางทีมัน ไม่รู้อะไม่ค่อยอยากจะว่าใครอะนะแต่ว่าประเด็นคือเราจะเห็นได้ว่าหมอรุ่นเก่าเนี่ย เขาจะสตริกมากเพราะเขาถือว่ามันเป็นจรรยาบรรณสูงสุดแล้วเขาก็ต้อง
อืม
คือมันเป็นเกียรติประวัติอะไรประมาณเนี้ยคือหมอเนี่ยนะถ้าสมมติมันโดนยึดใบเอ่อรักษาคือพูดง่ายๆใบประกอบโรคศิลปะเนี่ยนะฮะหรือคนไทยชอบเรียกใบใบประกอบโรคศิลป์เนี่ย
อ่า ครับ ครับ
คือถ้ามึงโดนยึดเนี่ยก็เท่าชีวิตมึงก็มืดแล้วล่ะ
จบเลย
ยกเว้นมึงจะไปเล่นการเมืองเออมึงบอกว่ากูไม่เป็นหมอแล้วกูไม่เล่นการเมืองก็ได้งั้น
เออ อ่า
เออเออ
ทีนี้มันมันจะมีอยู่สองประเด็นประเด็นแรกก่อนแล้วกัน
อืม
นะใช้คำว่าหมอรุ่นเก่าเนี่ยต้องไม่ลืมว่าตอนนี้อาจารย์หมอที่อยู่ในแพทยสภาเนี่ย
ครับ
ระดับอาจารย์ทั้งนั้นเลยนะปรมาจารย์ทั้งนั้นเลยนะถูกไหม
อืม ก็มีมีแต่ว่าโอ้นะแต่ผมจะบอกให้เอ่อแพทยสภาบางคนนี่ก็โอ้ยเล่นเกมการเมืองชิบหายไม่อยากจะพูดเยอะ
<chuckles>
คือไม่อยากจะพูดชื่ออะแต่พูดชื่อไปนะก็ต้องรู้จักเออโดยเฉพาะพวกที่เป็น
อ่า
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวพูดไปแล้วหลุด
อาๆ เข้าใจๆ
เออเออคือ
ๆ
คือบางคนเนี่ยเล่นการเมืองมากแล้วก็โอ้ยมีบางคนนะอยู่ในแพทยสภาเนี่ยอบรมแม่งทุกหลักสูตรกูมีหลักสูตรแล้วกูก็วิ่งไปอบรมพล่านไปหมดอะนะฮะ
อืม เออ
เออพูดเท่านี้ก็เริ่มจะรู้แล้วล่ะโอเค
เริ่มจะรู้แล้วใช่ไหม แต่ แต่อย่างน้อยยังมีอาจารย์แพทย์อยู่ในนั้นถูกไหม
อ่า
คอยถ่วงดุลเอาไว้
อ๋อมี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 
อา ครับทีนี้อีกประเด็นหนึ่ง
มีมีมีหลายคน
คือเมื่อวานนี้มีการเปิดตัว เอ่อ ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย นามสกุลม่วงศิริ
อ่า
นามสกุลเดียวกับแพทย์
อ่า
อ่า ประเด็นไหมตรงนี้
อ่า
น่าคิดไหม?
ก็จริงๆนี้ผมเล่าให้ฟังก่อนอ่าผมมารู้จักพวกม่วงสิรินะครับเออเขาเป็นบ้านใหญ่แถวแถวฝั่งธนอะไรประมาณเนี้ย
เออ ใช่ๆ ใช่
เออก็จริงๆม่วงสิริเนี่ยก็ก็พูดจริงๆเขาก็เล่นการเมืองมาเอ่อค่อนข้างนานนะ
อันนี้เป็นที่ประจักษ์อืม
เขาก็เล่นการเมืองมาค่อนข้างนานใช่ใช่ทีนี้อย่างที่บอกอ่ะเมื่อวานเขาเปิดตัวอ่ะถามว่าทำไมเขาเปิดตัวมาอยู่กับพรรคนี้เออแล้วมันเกี่ยวกับหมอไหม
ช่วงนี้ เออ
ถ้าถามผมก่อนนะฮะม่วงสิริมันมีเยอะมากโอเคมีม่วงสิริบางคนจบคณะบัญชีจุฬาก็มี
ใช่ อืม
แล้วก็มีอยู่คนหนึ่งเอ่ออันนั้นไม่ต้องพูดชื่อแล้วกันคือตอนที่ผมไปเรียนเรียนต่อปริญญาโทที่รปสที่จุฬาหลังจาก
ครับ
เรียนนู่นนี่นั่นมาแล้วก็กลับมาเรียนปริญญาโทอีกใบหนึ่งเนี่ยก็มีคนนามสกุลม่วงสิรินะครับแต่นั้นเขาก็เป็นรุ่นรุ่นแก่กว่าผมแต่ก็มาเรียน
อืม อ๋อ
คือรุ่นผมที่เรียนผมรุ่นรุ่นผมที่เรียนปริญญาโทที่จุฬาเนี่ยมีรุ่นคนดังๆเยอะเลยนะฮะ
อา
อย่างเช่นติดคุกไปแล้วนะฮะเอ่อพูดชื่อไปเลยก็ได้ครับเอ่อเป็นจาหลุยเจริญเนี่ยก็รุ่นเดียวกับผมนะฮะเอ่ออันนี้เขาแต่จริงเขาจบปริญญาตรีที่จบปริญญาตรีเอ่อปริญญาตรีที่บัญชีธรรมศาสตร์แต่มาเรียนปริญญาโทที่รปส
อ๋อ อ๋อพี่เบนพี่เบน <chuckles> อาๆ ครับ
รัฐประรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตนะฮะอันนี้พวกรุ่นเดียวกับผมเนี่ยพวกนี้ครับ
อืม
อืมอืมรุ่นคนดัง
อา เพราะฉะนั้นมันจะผูกพันกันไหมกับการที่มีข่าวเรื่องนี้ออกมาทันทีทันใดเนี่ย
อืม คือคือผมก็ไม่ค่อยอยากไปพูดเรื่องนามสกุลเขาเพราะว่าคนนามสกุลเดียวมันอาจจะไม่เหมือนกัน
ถูก
ทุกคนก็ได้ใช่ไหมนะหรือมันอาจจะมีอะไรพัวพัน
ถูก อืม
หรือไม่มันอันนี้มันสุดจะเดาอ่ะนะเพราะว่านะดูเอาง่ายๆอ่ะเวชชาชีวะเงี้ย
อา
สุรนันท์ก็เวชชาชีวะใช่ไหมฮะ
ใช่
อภิสิทธิ์ก็เวชชาชีวะใช่ไหมครับแล้วก็มีอ่ะเอา
เออ ไอติมด้วย โอ้ไอติมไม่ใช่
เออคือบางทีเราก็ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากไป
ไอติมไม่ใช่ อืม
มองดูนามสกุลแล้วมันเป็นเอ่อมันเป็นไปแบบนั้นแบบนี้เหมือนที่เราคิดใช่ไหมครับแต่ทีนี้กลับมาเรื่องเออ
เอา เอาอย่างงี้ได้ไหม เป็นจุด เป็นจุดเริ่มต้นก่อนว่า ถ้าต่อไปเนี่ยมันเกิดมีอะไรตอบแทนซึ่งกันและกัน ก็นั่นแหละ ค่อยว่ากัน
อันแน่นอน
อา
อันเนี้ยคือสิ่งสิ่งหนึ่งอะที่ในเชิงข้อเท็จจริงเนี่ยที่ทุกคนมองไว้ก็คือกำลังดูว่าหมอที่โรงพยาบาลตำรวจจะเขียนอะไรเกี่ยวกับอาการป่วยของทักษิณ
อืม อืม
ซึ่งเรื่องเนี้ยมันควรจะต้องเปิดเผยต่อสังคม
ถูก
ทีนี้มันก็ต้องกลับมาดูว่าอะไรยังไงแบบไหน
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าอะไรยังไงแบบไหนเสร็จแล้วเนี่ยโอเคเมื่อแพทยสภารับไปแล้วอย่าลืมว่าเรื่องนี้มันต้องเผยแพร่ต่อสาธารณะแล้วมันก็จะมีคนที่เป็นหมออีกมากมายในประเทศไทย
ใช่ ครับ
มันก็ต้องมีคอมเมนต์ว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้รักษาแบบนี้จริงเหรอหรือว่าอาการแบบนี้ต้องรักษาแบบนี้ใช่เหรออะไรประมาณนี้นะนึกออกไหม
อืม อืม อืม
มันก็จะมี คือผมพูดจริงๆตอนนี้เรายังไม่อยากจะวิเคราะห์อะไรที่มันเกินไปแต่เรากำลังมองว่าเราจะดูที่ว่าหมอเขียนอะไร
อืม อืม
แล้วถ้าหมอเขียนออกมาแล้วมัน มันผิดจากข้อเท็จจริงหรือมันผิดจากสิ่งที่หมอ เอ่อจำนวนไม่ใช่น้อยในประเทศนี้หรืออย่างน้ากับผมเนี่ยก็ไม่ใช่หมอหรอกนะ
อาแต่รู้ก็รู้
แต่ฉันก็สามารถมีสิทธิ์ไป search อินเทอร์เน็ตดูได้ว่าอาการแบบเนี้ยมึงเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
<chuckles> เออ
คือนึกออกไหมคือเราก็ไป search อินเทอร์เน็ตดูได้ว่ามันใช่ไม่ใช่ใช่ยังไงหรือไม่ใช่ยังไง
นั่นสิ
มันก็ต้องมีการ ผมพูดง่ายๆคือมันต้องมีการไปเช็คกันอีกเยอะเพราะฉะนั้นมันต้องดูสารตั้งต้นก่อนตอนนี้ทุกคนเนี่ย
อืม
ไม่เชื่อว่าทักษิณป่วย
อ่า
ทีนี้เขาก็จะรอดูว่าอ๋อหมอที่รักษาเนี่ย
เชื่อไหม
จะเขียนยังไงว่าทักษิณป่วยอะไรรักษาอะไรใช้ยาอะไร
เออ เออ
ใช่ไหมครับอันนี้คือสิ่งที่มันจะกลับมา
ครับ
cross check กันทีนี้อย่างที่ผมพูดไปเมื่อวานนะที่เราคุยกันนะว่ามันจะมีสารตัวต่อไปหลังจากสารตั้งต้นนี้แล้วเนี่ยมันจะมีปฏิกิริยาต่อไปก็คือ หมายความว่าแล้วการที่จะประท้วงที่ยี่สิบเอ็ด
อืม
มกราคมเนี่ยเออ
อืม
คืออย่างที่ผมแอบเล่าให้ฟังอ่ะผมก็คุยกับคนที่เขาจะออกไปเคลื่อนไหวเขาบอกว่า ฉันจะขอดูก่อนว่าเอ่อข้อมูลที่แพทยสภาได้อ่ะมันคืออะไร
อืม อืม
เออถ้ามันไม่สมเหตุสมผล เอ่อมันก็น่าจะมีการ ไม่พอใจอย่างมาก
อ่า
เรามันก็อาจจะมีการประท้วงมากขึ้นหรือว่าประท้วงรุนแรงขึ้นอะไรประมาณนี้
ครับ อืมครับ
ซึ่งผมว่าคนประท้วงเขาก็ เขาก็ ผมฟังเหตุผลผมว่ามันก็ผมก็รับได้นะคือหมายถึงว่า
อ่า มีเหตุมีผล
ถ้าสมมติหมอเขียนมาแล้วทุกอย่างมันดูมีเหตุมีผล เขาอาจจะคือผมผมก็พูดอย่างนี้นะเขาบอกว่า ถ้าทุกอย่างมันดูสมเหตุสมผลเนี่ยเขาอาจจะไม่ประท้วงก็ได้ถ้ามันมีเหตุมีผลก็ไม่รู้จะประท้วงทำไมใช่ไหมครับแต่ถ้ามันไม่มีเหตุไม่มีผลหรือมันดูอะไรที่มันดูไม่
อ่า นั่นน่ะสิ อืม
ไม่น่าจะเป็นไปได้
ครับ
เขาก็บอกว่าอันนี้มันก็เป็นการแสดงออกของอำนาจประชาชน
อืม
ที่มันจะมีการตอบโต้ไปที่อำนาจการเมืองอำนาจรัฐอะไรประมาณนี้
ครับ ครับน้าได้ยินแพทองธารพูดเรื่องนี้มาไหม
อืม คือเรื่องการป่วยของทักษิณเนี่ยเอ่อแพทองธารพูดพูดน้อยมากพูดตอนแรกๆอยู่ที่บอกว่าเรื่องว่าก็บอกว่าเออพ่อป่วยแล้วก็แต่จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เขาไม่พูดเลยเรื่องไปเยี่ยมไปเยี่ยมเลยเนี่ยไม่พูดเลยนะแต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่แรกๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาพาลูกพาเลิกไปเยี่ยมด้วยเราจำได้ไหมย้อนหลังกลับไปซึ่งนักข่าวทุกคนก็หันมามองหน้ากันจริงเหรอว่ามึงไปเยี่ยมตอนไหนวะนักข่าวแม่งก็ไปเฝ้าอยู่ตลอดไม่เห็นเจอเลยวะ
อ่า อ่าใช่
คือถ้าไปเนี่ยมันควรจะต้องมีภาพบ้างจริงป่ะนะ
<chuckles> ถูก
อันนั้นอันนั้นคือคำพูดเขานะครับอันนี้ผมยกคำพูดเข้ามาเมื่อตอนตอนที่มีข่าวแรกๆว่าทักษิณไปอยู่โรงพยาบาล
ตอนนั้นยังไม่เป็นนายกถูกไหม
นึกออกไหมที่ก็บอก ตอนนี้ไม่เป็นนายกยัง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 ตอนนั้นยังแต่เขาพูด
อ่า
ว่าเขาแบบไปเยี่ยมแล้วเขาก็บอกว่าก็พาลูกไปด้วยอะไรประมาณนี้
อืม ครับ
นักข่าวก็หันมาเกาหน้ากันคือคือผมก็แซวนักข่าวพวกผมมาบอกว่านี่มึงตกข่าวเหรอ เขาบอกเขาพาลูกไปเยี่ยมอ่ะไม่มีภาพเขาเลยเหรอมึงนักข่าวอยู่ไหนกันหมดอะไรประมาณนี้นึกออกไหม
<chuckles> <chuckles>
เออซึ่งซึ่งแต่เราจะเห็นได้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยแพทองธารพูดเรื่องนี้น้อยมากนะ
อืม
เออพูดเรื่องอาการเกินแบบพูดน้อยแบบน้อยอ่ะน้อยเลยอ่ะ
ใช่
เพราะว่าผมเข้าใจว่าเขาก็คงต้องระวังตัวเพราะว่าถ้าพูดอะไรไปเยอะๆมันก็จะกลายเป็นพยานไปด้วยอ่ะเวลามันมีอะไรขึ้นมา
ระวังตัวหรือว่า ระวังตัวหรือว่ารู้อยู่แก่ใจ
มันก็ได้สองอย่างอะนะคือคือบางทีอ่ะ พอมันอะไรที่มัน exaggerate มากๆหรือ over มากๆอ่ะบางทีพูดแล้วมันไม่เนียนกันนะ
อืม อืมใช่
ใช่ไหมมันก็ไม่เนียนแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะ ผมมองว่าเขาพยายามที่จะไม่ตอบเรื่องเหล่านี้เยอะ
อืม
เออเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะเพราะเขาก็คงรู้ว่าเรื่องเหล่านี้มันไม่จบง่ายๆ
ครับ
แล้วยิ่งเขาพูดเนี่ยมันก็จะเป็นหลักฐานต่างๆ
ครับ
ใช่ไหมฮะเออเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าไปอ่ะป่วยเห็นอาการเป็นยังไงอาการพ่อเป็นยังไง
อ่า
แล้วถ้ามันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่หมอเขียนน่ะเออมันจะยังไงอ่ะ
อืม นั่นดิ
ใช่ไหมฮะผมว่านี่มันก็เป็นสิ่งที่เขาก็คงระวังตัวด้วยแหละหรือว่าไอ้คำว่ารู้อยู่แก่ใจถ้ารู้อยู่แก่ใจก็ถ้าเป็นผมวิเคราะห์ในมุมผมนะก็รู้อยู่แก่ใจว่าไม่ป่วยไง
เนี่ย นั่นดิ
แล้วก็รู้อยู่แก่ใจว่าไม่รู้ว่าอยู่ที่ชั้นสิบสี่จริงหรือเปล่าอันนี้ตอบยาก
เออ
นะเพราะมันแทบจะไม่มีใครเห็นว่าคือเอาง่ายๆเอาที่เสรีพิสุทธิ์พูดเนี่ย
<chuckles> ครับ
ก็พอจะเห็นเนื้อเห็นหนังบ้างแต่ว่าเสรีพิสุทธิ์พอไปต้อนเขาเยอะๆคือไม่ไม่ไม่อยากใช้คำว่าต้อนนะคือเสรีพิสุทธิ์เนี่ยเวลาไปถามเขาเยอะๆเขาจะเริ่มหงุดหงิดแล้วนะ
อ่าใช่ใช่
เขาจะหงุดหงิดเอออย่ามา ให้ผมพูดก่อนให้ผมพูดก่อนอะไรประมาณนี้เออแกจะ
แสดงอาการแสดงอาการ <chuckles>
คือประเด็นคือตอนนี้คนที่พูดเรื่องชั้นสิบสี่เยอะๆเนี่ย
อืม
มีเสรีพิสุทธิ์คนเดียวนี่พูดจริงๆคนเดียว
อืม อืม ครับครับ
คนอื่นไม่เห็นนะนะ เอ่อจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยออกมาพูดบ้างแต่ก็ไม่ได้ลงลึกเพราะจตุพรเขาไม่ได้ไปไปเยี่ยม
ก็ไม่ได้เห็นอืม
จตุพรก็พูดทำนองเออแบบพูดทำนองว่าเออชั้นสิบสี่มันอะไรยังไงแต่ผมเข้าใจว่าจตุพรเนี่ยคงพูดจากข้อมูลที่ได้มาจาก คนอื่นหรือผมไม่แน่ใจว่าจตุพรแอบขึ้นไปดูตอนหลังจากทักษิณออกมาหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้
อืม ครับ ครับ
อืมเนี่ย
เนี่ยครับทีนี้พอความไม่ชัดเจนเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดผลของแพทยสภาออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะพันไปถึงตัวนายกรัฐมนตรีไหม
เอออย่างที่เราคุยคือโดยตรงเนี่ย เอ่อคนที่สั่งให้ทักษิณไปนอนที่นั่นเนี่ยเขาไม่ได้สั่งตัวเขาเองอันนี้แยกเป็นสองสองประเด็นก่อนนะหรือว่าการที่เขาออกจากคุกเนี่ยเขาไม่ได้สั่งให้ตัวเขาเองออกจากคุก
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
แต่มันต้องไปดูว่าเขามีเขามีอำนาจอะไรเหนือ เหนือคุกไหมหรือมีอำนาจอะไรเหนือโรงพยาบาลตำรวจไหมซึ่งอันนี้มันจะไปพัวพันกับสิ่งที่เราคุยเมื่อวันสองวันที่บอกว่า
อืม อืม
ผลประโยชน์มันตกกับใครอะนะ
อ่าใครได้
คือโอเคเขาไม่ได้เป็นคนสั่งตัวเองก็จริงแต่ในการในการที่ทำออกมาแล้วเนี่ย
ใช่
สิ่งที่มันไปตกอ่ะ
ครับ
ใครได้ผลประโยชน์ใช่ไหมฮะ
ใช่
ถ้าคนที่ได้ผลประโยชน์ไปเนี่ยก็ต้องมีส่วนพัวพันด้วยใช่ไหมครับอย่ามาอ้างว่าผมไม่ได้เป็นคนสั่งการเพราะผมไม่มีอำนาจอ่ะผมถามนะอย่างเช่นนะบอกว่า
ถูก
ฉันไม่ได้สั่งให้เธอไปปล้นแต่มันปล้นมาเสร็จแล้วเงินมันมาอยู่ที่น้า
ไม่
เออ
<chuckles>
อ้าวก็มึงไม่ได้สั่งให้มันปล้นแต่ว่าเงินแม่งปล้นเสร็จแม่งมาอยู่ที่มึงหมดเลย
เออ
หมายความว่าไงอ่ะนะใช่ไหม
ก็ต้องโดนด้วยอืม
มันก็จะมีรับของโจรอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมทีนี้ผมว่าเรื่องนี้มันต้องกลับไปเช็คกันอีกทีว่าโอเค
อ่าใช่
คนที่รับคำสั่ง
อืม
ที่เอาทักษิณออกมาจากคุกแล้วพาไปโรงพยาบาลเนี่ยคนนั้นเป็นใครผมผมว่าอันนี้มันต้องไปใช้
ครับ
investigative ไปอีกทีว่าสั่งโดยใครยังไงและผลประโยชน์ตกกับใคร
ครับ
ใช่ไหมครับผมว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่แต่อย่าลืมว่าทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเกิดในยุคที่ พรรคเพื่อไทยเข้ามามีอำนาจรัฐแล้วนะ
ถูก
เออแต่ว่าการวางแผนเนี่ยมันวางแผนไว้สำหรับคนบางคนตั้งแต่ยุคตู่ยังเป็นรัฐบาลนี่พูด to be fair ทุกฝั่งเลยนะเออไม่ได้แบบเดี๋ยวจะหาว่าไปเลือกด่าใครแล้วไม่ไม่ด่าใครคือทั้งหมดเนี่ยการที่เขาไปแก้กฎหมายอะไรบางส่วนบางส่วนไว้เนี่ยมันตั้งแต่สมัยสมศักดิ์เทพสุทิน
อ่า อืม อืม
ตอนนั้นตู่ยังเป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีอืมแต่ว่าตอนที่ทักษิณกลับมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลมันเปลี่ยนมือแล้ว
นายกอยู่ใช่ อืม
ใช่ไหมครับเปลี่ยนมือแล้วแต่ว่าโอเคนั้นก็เป็นเป็นเรื่องของเอ่อเศรษฐาใช่ไหมครับแล้วก็มาตอนหลังคือแพทองธาร
ใช่
เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามตัวรัฐบาลแกนนำรัฐบาลก็คือพรรคเพื่อไทย
อืม
นี่นะครับถามว่าทีนี้มีคนถามว่า
จะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้
เออมีคนถามว่าอ่ะรัฐรัฐบาลทุกทุกรัฐบาลหมายถึงว่าพรรคร่วมรัฐบาลต้องร่วมรับผิดชอบตรงนี้ไหม ถ้าถามผมนะก็ต้องรับผิดชอบนะนะคือจะมาบอกว่าฉันเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแต่ฉันไม่ได้ดูกระทรวงยุติธรรมผมบอกว่าแต่คุณอยู่ในคณะรัฐมนตรี
อืม อ่า
ถ้าอะไรที่มันไม่เหมาะเนี่ยคณะรัฐมนตรีก็ควรจะต้องมีคำมีการตั้งคำถามและมีการโต้แย้ง
อ่ามีคำอธิบายได้อืม
จะมาเออจะมาอ้ำอึ้งแบบว่ากูไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้สิมึงมึงเป็นรัฐบาลด้วยกันต้องรู้ ใช่ไหมมึงต้องรู้จะไม่รู้ไม่ได้โอเคถามว่าแต่ผมบอกว่าไม่ได้ดูกระทรวงนี้อันนี้ยอมรับว่าคุณไม่ได้ดูกระทรวงนั้น
นั่นดิ ครับ
แต่เวลามันประชุมคออรอมอคุณจะไม่ดูอะไรเลยเหรอวะ
ไม่ได้ไม่ได้
เออจะดูแค่หัวแม่ตีนตัวเองเหรอแบบก้มดูหัวแม่ตีนตัวเองไม่ดูคนอื่นเลยเหรอวะ
ไม่ได้
อันนี้ผมว่าก็ไม่ถูกอ่ะเออผมว่าเรื่องเนี้ยมันต้องไปดูกันอีกหลาย step แต่ว่ามันจะมีความผิดแบบความผิดชั้นที่หนึ่งความผิดชั้นที่สองอะไรเงี้ยมันไล่ไล่ออกไปครับผม
อ่า อืม อืม ครับอ่ะไล่เรียงกันดูเอาวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันใหม่
ครับ โอเคนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาริกาโตสวัสดีครับ